ครับอย่างที่บอกไว้ว่าผู้ประกอบการรถโดยสารเนี่ยตอนนี้เขาแบกต้นทุนไม่ไหวพี่เคนโดคุณผู้ฟัง
ครับ
วันนี้หารือลดเที่ยววิ่งนะครับหรือหยุดวิ่งก็มีนะครับต้องไปทำความเข้าใจกันก่อนนะครับกับคุณพิเชษฐ์ เจียมบุรเศรษฐ์นะครับนายกสมาคมกิจการรถโดยสารประจำทางไทยนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ครับผมเป็นยังไงบ้างสถานการณ์ที่มีข่าวว่าจะ หารือลดเที่ยว การวิ่งแล้วก็หยุดวิ่งเนี่ยครับตอนนี้ความเคลื่อนไหวล่าสุดเป็นยังไงครับ
คือวันนี้เราได้ประชุมกันนะฮะผู้ประกอบการหลายๆรายที่รอบๆใกล้ๆกรุงเทพเนี่ยเข้าประชุมกันก็ได้มติว่า
ครับ
เพื่อความอยู่รอดของผู้ประกอบการนะครับเราก็จะลดเที่ยววิ่งลง 80% ครับ
80% เลยฮะ
ครับผม
โอ้โหแล้วโดยปกติแล้วจำนวนผู้โดยสารเนี่ย 80% มันพอที่จะรองรับไหมล้นบ้างไหมหรือว่าถ้าเราลดไป 80 เนี่ยเขาจะมีที่พึ่งไหมฮะ
มันแน่น มันต้องได้รับผลกระทบอยู่แล้วครับ
ครับ
ครับ
เพราะว่าเราตอนเนี้ยผู้ประกอบการเนี่ยไม่มีเงินหมุนเวียนนะครับ เราจะเติมน้ำมันเนี่ยเราต้องจ่ายเงินสดเขา
อืม
แต่ภาพตรงนี้นะฮะภาพตรงนี้มันจะเห็นที่รถหมวด3หมวด4ต่างจังหวัดนะฮะมันจะเห็นภาพตรงนี้เพราะว่าผู้ประกอบการเนี่ยเป็นรายเล็กๆนะ
ครับ
ครับ
ครับมีรถ1คัน2คัน3คันแค่นี้ฮะ เขาต้องเอาเงินสดเนี่ยเพื่อที่จะเอาไปเติมน้ำมันถึงจะวิ่งได้ ผมยกตัวอย่างนะฮะเขามีเงินอยู่27บาทเนี่ยเขาวิ่งไป5กิโล
อืม ครับ
แต่ตอนเนี้ย มันต้องใช้เงินถึง35บาทเนี่ยเขาวิ่งได้แค่4กิโลแค่นั้นเอง มันไปไม่ถึงปลายทาง
ครับ
อันนี้พูดถึงแต่ว่าไม่มีการ ใช้จ่ายนะฮะหมายความว่าไม่มีกำไรก็หมายความว่าเขาวิ่งรถเนี่ยเขายังขาดทุนเลย
ครับ อืม
คือวิ่งไปยังไงก็เจ๊งใช่ไหมฮะ
เขาวิ่งมาก โอ้มันตั้ง8บาทนะฮะต่อลิตรนะฮะ
ครับ
อืม
มันวิ่งไม่ได้จริงๆฮะและที่ผู้ประกอบการเข้ามาจริงๆเลยเนี่ยเขาจะเสนอให้หยุดเลยนะครับ ผมยังบอกว่าหยุดเลยเนี่ยเราก็เห็นใจประชาชนนะ
ครับ
หยุดเลยเนี่ยเขาไม่สามารถปรับตัวได้
ครับ
ที่เราบอกว่าเราจะเริ่มหยุดวันที่1นะครับ เดือนหน้าเนี่ยก็เพื่อให้เขาปรับตัวเพราะว่าผู้ประกอบการเนี่ยเขาก็บอกว่าสามารถไปตรวจสอบนะครับตรวจสอบเส้นทางเนี่ยตามเว็บไซต์เขาได้
ครับ
ว่าเที่ยวไหนเขาจะหยุดวิ่งเที่ยวไหนจะไม่หยุดวิ่งทั้งหมดมีผู้ประกอบการเนี่ยวันนี้นะฮะวันเฉพาะวันนี้นะครับประมาณ27ราย
ครับ
143เส้นทาง
โอ้โห143 เส้น
แล้วก็
อืม
ทาง
ครับแล้วก็จะทยอยมานี่มันทั้งประเทศนะฮะ
ครับ
มันไม่ใช่รถบขส.ตามที่ ประชาชนเข้าใจว่ารถบขส.เนี่ยเป็นรถจำนวนมากที่สุดของประเทศไม่ใช่ครับ
ครับ
รถบขส.นี่มันแค่1ใน3เท่านั้นเองนะฮะของที่ใช้ครับผม
ฮะ
อืม
คือเรียกว่าก็มีผลกระทบนะฮะผมย้อนกลับไปตอนที่มีการคุยกันเนี่ยนะฮะมันเริ่มส่งผลตั้งแต่เมื่อไหร่ครับที่มันมีการขาดทุนแบบสะสมกันมาแล้วก็เริ่มคุยกันเนี่ยฮะ
ครับ จริงๆอยู่ที่32บาทนี่เราก็หนักแล้วครับ
ตั้งแต่ตอนที่ขึ้นมา 32 บาทคือหนักแล้ว
ที่แล้ว 32 บาทเนี่ยตอนนี้มัน35แล้วแล้วก็ไม่มีวี่แววที่น้ำมันจะคงที่นะฮะหมดสิ้นเดือนนี้การตรึงราคาที่35
ครับ
บาทมันจะสิ้นสุดแล้ว มันจะขึ้นเป็นขั้นบันไดอีก
อืม อืม
นะครับผมว่ามันน่าจะอยู่ที่ถึง38 บาท
ใช่ที่เคยเห็นนะฮะ
ครับ
อืม
โอ้โฮอย่างงี้มันก็วิ่งไม่ได้จริงๆเนี่ยนะครับแล้วหลังจาก
ครับผม มันวิ่งไม่ได้จริงๆครับผม
ครับหลังจากนี้ฮะเราจะเรียกร้องยังไงเราจะเดินหน้ายังไงเพราะว่าคือเมื่อวิ่งไม่ได้รายได้ของผู้ประกอบการก็ไม่มีคนขึ้นรถก็เดือดร้อนกันไปหมดเนี่ยนะฮะเราจะเดินหน้าต่อไปจากนี้ยังไงฮะ
ครับคืองี้ฮะถ้าเกิดว่ารถวิ่งไม่ได้เนี่ยมันขาดทุนน้อยลงนะครับ
ครับ
ครับ
มันไม่ต้องหาเงินเข้ามาเติมมาเติมน้ำมัน
อ่าครับ
นะครับแต่ว่าที่เดือดร้อนเนี่ยผมเห็นใจผู้โดยสารจริงๆฮะโดยเฉพาะต่างจังหวัดอย่างที่บอกนะว่าตอนนี้โรงเรียนเปิดเทอมแล้วนะครับซึ่งเห็นใน
ครับ
ข่าวทางสื่อนะฮะบอกว่า เนี่ยตามรถโรงเรียนเนี่ยขอปรับ คนละ100 บาท นะครับ
อืม
ผมก็เห็นรถแล้วเนี่ยจริงๆรถพวกนี้มันไม่ได้อยู่ในความดูแลของกรมการขนส่งนะครับ
ครับ
มันไม่ใช่รถขนส่ง สาธารณะที่ถูกต้อง
อืม
ผมไม่ทราบว่าประชาชนรู้หรือเปล่านะครับกรมการขนส่งเห็นแล้วเนี่ยดำเนินการยังไงถ้าเกิดก็เกิดอุบัติเหตุแล้วเนี่ย มันไม่มีประกันประเภท3นะครับ
อืม
มีหรือเปล่าผมไม่รู้แต่ผมเห็นนะว่ามันไม่ใช่รถป้ายเหลือง
ครับ
ตรงนี้นะฮะผมถึงบอกว่าโอ้ความปลอดภัยทรัพย์สินของผู้โดยสารเนี่ยมันลำบากแล้ว
ครับ
ครับ
อันนี้ที่เราเรียกร้องเนี่ยนะเราทำเพื่อผู้โดยสารนะฮะว่าผู้โดยสารเนี่ยจะได้ความคุ้มครองเพราะว่าอย่างที่บอกนะผมก็ย้ำจังเลยนะฮะว่าเราไม่ได้อยากขึ้นค่าโดยสาร
ครับ ครับ
นะครับมันมีระบบขนส่งอย่างเดียวนะที่บอกว่าถ้าค่าโดยสารอยู่ในสภาวะปกติ เรายินดีที่จะลด
อืม
เราขึ้นเพราะความเต็มใจฮะอย่าบอกว่าลดมาอยู่เท่าเดิมผมก็ใช้ค่าโดยสารเท่าเดิม
ครับ
นะมันลำบากมากเลยนะว่าผู้ประกอบการธรรมดาเนี่ยครั้นี้ว่า พนักงานของเราเนี่ย ก็ลำบากอีก
อืม
ถ้าเราหยุดวิ่งนะฮะหยุดวิ่งแต่เราขาดทุน ค่าน้ำมันน้อยหน่อยแต่ว่าเราก็ต้องจ่ายอยู่ดีอ่ะ
ครับ
นะฮะค่าพนักงานเราก็ยังต้องจ่าย
ครับ
ไม่ใช่ว่าเราหยุดวิ่งแล้วเนี่ยเราจะ มีกำไรเพิ่มขึ้นไม่ใช่
อืม
คือยังไง
แต่ผู้
ครับ
ครับผม
ครับ
เชิญครับ
ฟังอยู่ครับ
ครับคือแสดงว่าณตอนนี้เนี่ยคุณพิเชษฐ์อาจจะต้องมีการคุยกันในกลุ่มของผู้ประกอบการทั้งหมดว่าเราจะเรียกร้องยังไงเราจะต้องการการเยียวยายังไงหรือว่ามันจะมีทางออกยังไงเพราะว่าคุยกันแล้วเนี่ยคือค่อนข้างได้รับผลกระทบเยอะเลยทั้งผู้ประกอบการแล้วก็ประชาชนด้วย
คือจริงๆจริงๆนะมันเป็นหน้าที่ของรัฐบาลนะฮะ
ครับ
ครับ
ก็ในเมื่อคุณเป็นคนวางกติกาเองคุณพิจารณาเองแล้วคุณไม่ให้แล้ววันหลังคุณจะบอกให้ประชาชนเนี่ยรักษากติกาได้ยังไง
อืม อืม
ที่ผมสะท้อนให้เห็นนะฮะว่าสังคมเนี่ยเอ๊ะมันแปลกนะครับไอ้นี่ผมเรียกร้องเพื่อให้เราเดินรถเพื่อให้ผู้โดยสารเนี่ยอยู่ได้เหมือนกันอย่างที่บอกนะฮะว่า
ครับ ครับ
มันเกิดผลเหมือนกับรถขสมกนะฮะ
อืม
ไม่มีรถแล้วผู้โดยสารกองเต็มไปหมดเลย
ครับ
อันนี้เราเห็นฮะแต่ต่างจังหวัดเนี่ยพวกเราไม่เห็น
อืม ครับผม
แต่พวกเราไม่เห็นต่างจังหวัดเนี่ยเขาลากยากเขาลำบากกว่าคนในกรุงเทพอีก
ครับ
แต่รัฐบาลเนี่ยไม่สนใจเลยผมก็ไม่เข้าใจนะไม่สนใจอันนี้ผมก็บอกว่าผมไม่ดำเนินการแล้วนะเพราะว่า มันดำเนินการก็ มันเหมือนเดิมอ่ะผมก็เลยบอกผู้ประกอบการ
ครับ
คุณตรงไหนคุณส่งข้อมูลไหมผมก็จะส่งข้อมูลให้กับพวกสื่อเห็นว่าอ้าวสายไหน หยุดวิ่งสายไหนวิ่งได้สายไหนรถผมไปสื่อกลางให้เท่านั้นเองแล้วก็รายใหญ่ๆนะคุณก็ไปเปิดเว็บไซต์ดูนะรายใหญ่ๆเลยเช
ครับ อืม่
นนะฮะเช่น ของสมบัติทัวร์เงี้ยเขามีอยู่ 3เส้นทางก็ไปเปิดเว็บไซต์ดูว่าเที่ยวไหนเขาจะหยุดวิ่งนะฮะหรือว่าเขาจะเอามารวบกันของบริษัทชัยพัฒนา
ครับ
ขนส่งเชียงใหม่เนี่ย16เส้นทาง
ครับ
ครับ
อืมใช่
นะครับก็ไปเปิดเว็บไซต์ก็เลยเพราะว่าตอนนี้เนี่ยวิ่งมากขาดทุนมาก
ครับผม
แล้วผมอยากให้กติกาในสังคมเนี่ยมันมี
ครับ ครับ
นะครับไม่ใช่ขึ้นแล้วเนี่ยเราขึ้นเลย
อืม
ขึ้นแล้วเราพร้อมที่จะลง
อืม
นะครับผมก็ให้คำมั่นอย่างนี้แล้วรัฐบาลได้ยินหรือเปล่า
อืมครับผม
ทุกอย่างนี่ขึ้นแล้วฮะ เรือก็ขึ้นแล้ว
ครับ
ครับ
นะครับ แล้วก็เครื่องบินก็ขึ้นแล้ว
อืม
รถขนส่งสิ่งของก็ขึ้นแล้วขึ้น 30%
ครับ
แล้วทำไม มาทำร้ายระบบขนส่งสาธารณะได้ยังไงผมก็ไม่เข้าใจแล้วมันผมก็ย้ำนะฮะว่าระบบขนส่งทางรถยนต์เนี่ยถูกที่สุดนะฮะในการขนส่ง
อืม คือ ครับ
นะครับเราเนี่ยช่วยเหลือถ้ากับว่าผมเนี่ยช่วยเหลือ
อืม
ทางรัฐนะ
ครับ
ระบบขนส่งเนี่ยมันก็เหมือนกับขนส่งขสมกขสมกขาดทุนแสนกว่าล้าน
อืม ครับ
และถ้าไม่มีพวกเราคุณก็ต้องไปซับซิไดซ์บขสอีกเหมือนกันเพราะกขสก็ขาดทุนเหมือนกัน
อืม ครับผม
ครับแล้วผมไม่เอ่ยชื่อนะฮะว่ามันจะเกิดวิกฤตถึงขนาดนี้นะครับ
ครับ อืม
แต่ผมไม่บอกชื่อบริษัทนะฮะบริษัท1 ใน 5ของใหญ่ที่สุดในประเทศไทย
ครับ
กำลัง ดิวกันอยู่ว่าจะเลิกกิจการแล้ว
โอ
โอ้โฮคื
้
แต่ผมไม่บอกชื่อนะฮะ
อคิดกันถึงขนาดนี้เลยเหรอครับ
อัน
ใช่ครับ
คือคล้ายๆว่ายิ่งทำต่อมันเหมือนเลือดไหลไม่หยุดอะไรประมาณเนี้ยนะครับก็คือว่าหยุดซะยังคุ้มกว่าประมาณนี้ผมพอเข้าใจทีนี้
ใช่ฮะ ใช่ครับ
อัตรา
อนาคตดีแล้ว
ครับผม อัตราที่ใช้อยู่เนี่ยเป็นของปี 2ถูกไหมฮะ
ใช่ครับใช่ครับ
ขณะที่ น้ำมันเชื้อเพลิงเนี่ยอยู่ที่ลิตรละ27บาทแต่ว่าต้องแบกมาจนถึงน้ำมันตอนนี้35บาทแล้ว
ครับ
คือเราไม่สามารถปรับขึ้นราคาได้ต้องมีการได้รับการอนุญาตในการขึ้นค่าโดยสารถูกไหมฮะ
จริงๆผมก็ยังสงสัยอยู่นะฮะว่าจริงๆมันเป็นมติของคณะกรรมการขนส่งทางบกกลางอยู่แล้ว
ครับ อืม
ทำไมต้องมาขอใหม่อีกผมยังสงสัยในประเด็นนี้อยู่เลยนะครับ
อืม
และแล้วก็ที่บอกว่าอาทิตย์ที่แล้วเนี่ยนะฮะคณะกรรมการกลางเนี่ยผมทราบข่าวนะเพราะว่ามีคนข้าราชการหลายๆท่านเนี่ยเขาก็เห็นใจผู้ประกอบการนะเขาก็บอกว่าอ้าวผมก็นึกว่าอ้าวเตรียมจะบอกข่าวผู้ประกอบการแล้วเอาสู้กันอีกพักหนึ่งนะ
ครับ
สู้กันอีกพักหนึ่งอ่ะถ้าเกิดว่าได้ขึ้นมาเนี่ยเราก็ยังพอที่จะ ดูแลผู้โดยสารได้นะครับแต่ผลออกมาปรากฏว่า เขาจะเอาข้อมูลนะครับที่ได้เนี่ยว่าน้ำมันขึ้นมา8 บาทเนี่ย รัฐบาลยังไม่รู้เลยว่ามันขึ้นมา8 บาทจะปรับให้เราเอาข้อมูลตรงนี้ไปให้
ครับ
ซึ่งเราฟังแล้วเราเศร้าใจถ้าเขาประกาศตอนนี้นะฮะณวันนี้ผมว่าประชาชนยังได้ประโยชน์อีกนะฮะเพราะว่าน้ำมันมันขึ้นมาอีกตั้ง38
ครับครับ
บาทเราคงไม่บอกว่าวันนี้ขอขึ้นพรุ่งนี้ขอขึ้นอีกเราก็คงไม่ทำนะเอาแค่ให้เราอยู่ได้ก่อน
ครับ
คือตอนนี้เองครับคุณพิเชษฐ์มีการคุยกันกับรัฐบาลหรือว่าหน่วยงานที่เกี่ยวข้องคือได้มีการแบบนัดกันไหมว่าจะหาทางออกยังไงเพราะว่าคือจากการฟังแล้วเนี่ยคือเดือดร้อนกันทั้งแผ่นดินจริงๆอ่ะแล้วรัฐบาลจะปล่อยให้มันเกิดเหตุการณ์แบบนี้มันจะมีการคุยกันไหมฮะ
ใช่
คือจริงๆเลยนะฮะมันเป็นอำนาจของคณะกรรมการควบคุมขนส่งทางบกกลางมันไม่ต้องคุยกับใครเลยฮะผมทำหนังสือไปเขาก็คำนวณไม่ใช่คำนวณเขามีหลักเกณฑ์อยู่แล้ว
ครับ
นะไม่ต้องไปคุยถึงรัฐบาลเลยเพราะว่าผมก็ไม่อยากว่า ใครไปครอบงำเขาหรือเปล่าก็มติเขาบอกว่าเป็นมติของคณะกรรมเป็นอำนาจของ คณะกรรมการควบคุมขนส่งทางบกกลาง ผมทำหนังสือแล้วคุณก็ไปคิดดูสิ ทำไมต้องคุยผมก็บอกว่าผมก็คุยแล้ววันที่2
อืม
ครับ
เดือนแล้วนะฮะจนป่านนี้มาก็ไม่ได้อีก อาทิตย์ที่แล้วก็ทวงถามอีก ก็เป็นแบบนี้อีกก็ผมก็หมดหนทางแล้วผมก็เป็นผู้ประกอบอาชีพนะ
ฮะ
เหมือนกับอย่างคนที่ควบคุมไอ้สินค้าอุปโภคอ่ะควบคุมมันนานๆเขาขาดทุนนะฮะเขาก็ไม่ผลิต สินค้าก็ขาดเช่นเดียวกันเลยครับ
ครับ
ในเมื่อขาดทุนแล้วจะให้ผมวิ่งได้ยังไงคือให้ผมติดเงินปตท.เหมือนกับ อย่างอื่นได้ไหมล่ะ
อืม
อืม
อันนี้ก็น่าคิดนะฮะ
ผมไม่เติมแล้วก็ติดแล้วเดี๋ยวถ้าเกิดมีแล้วจ่ายนะให้ผมก็โอเคผมก็วิ่งให้มันไม่มีเงินที่จะเติมน้ำมัน
ครับ
ครับแสดงว่าคุณพิเชษฐ์เองเนี่ยคุยตามขั้นตอนเรียบร้อยแล้วแต่ไม่ได้รับผลตอบรับว่าจะเอายังไงใช่ไหมฮะคือหนังสือทำไปเรียบร้อยแล้วแต่ทุกอย่างนิ่ง
สองครั้งแล้วครับ
นิ่งเงียบเลย2 ครั้งละ
ครับผม
จะมีการยกระดับขึ้นอีกไหมฮะฉันส่งหนังสือแล้วไม่ยอมอะไรเลยเดี๋ยวจะมีการแบบทำให้มันเข้มข้นขึ้นกว่านี้ไหมฮะ
คือจริงๆเนี่ยผมไม่อยากใช้คำพูดแบบนี้เลยนะ
ครับ
คือผู้ประกอบการเนี่ยเขาก็บอกว่าสมาคมเนี่ยเขาเดือดร้อน นะครับเขาเดือดร้อนเขาก็แจ้งมาเป็นอย่างนี้จริงๆเขาเนี่ยจะมาวันนี้เพื่อเขาจะหยุดเลย
อืม
นะฮะผมก็ขอร้องเขาบอกว่า ต้องดูแลประชาชนด้วยนะครับประชาชนเนี่ยเขาก็ สนับสนุนเรามาต้องโอ้โหไม่รู้กี่ปีแล้วเราจะทำอะไรเราต้องบอกเขารู้เพราะว่าเรานี่ไม่ได้อยากลดเที่ยววิ่งไม่ได้อยากหยุด แต่มันวิ่งไม่ได้
ครับ
อืมครับผมครับผม
ใช่ไหมฮะมันถ้า ผมเหมือน ขนส่งสินค้าเนี่ยผมก็ขึ้นปรับ2 บาทผมก็ขึ้น 10% กับ2 บาทผมขึ้นไป 30% แรกก็ทำได้
ครับ
แล้วผมล่ะแล้วไปผลักภาระให้กับ ผู้โดยสารเนี่ยต้องไปใช้บริการด้านอื่นซึ่งมันด้อยคุณภาพกว่า
อืม
แล้วมันเป็นความผิดของใครเป็นความผิดของผมหรือเป็นความผิดของทางภาครัฐไม่ดูแลผู้ประกอบการ
อืม
ผมเกรงว่านะฮะต่อไป กรมการขนส่งเนี่ยไม่รู้จะเป็น regulator ใครแล้วเพราะว่าผู้ประกอบการต้องเลิกกันหมด
อืม
เหมือนกับขสมกฮะดูยังไงรถมันก็ต้องขาดนะเพราะว่าผู้ประกอบการเนี่ย6,000
ครับ อืม
กว่าคันเนี่ยตอนนี้มันเหลือแค่1,000 กว่าคัน
โอ้
คุณให้เขาวิ่งทั้งวันทั้งคืนแล้วก็รับผู้โดยสารไม่ได้ฮะมันก็จะขาดอย่างเงี้ยไปอีกหลายปี
ครับใช่เราเห็นภาพคนรอรถเมล์แบบมหาศาลมากเพราะรถมันขาดไง
อืม ใช่คือนี่ไปกันหมดแล้วนะระยะสั้นระยะไกลโดนหมดเลย
ฮะ
ก็รถ
ครับ
การเดินทาง
ไม่ได้วิ่งแล้วไงฮะรถไม่ได้วิ่งแล้วมันเลิกไปแล้วไง
ครับ
4-5,000 คัน
อืม
อืม
อันนี้ก็เหมือนกันนะฮะอันนี้ก็เลิกแล้วแต่ว่ามันก็มีรถอย่างอื่นที่เข้ามาแทรกโดยคุณภาพมันก็จะ drop ลงกลายเป็นรถตู้รถโดยสารผมเคยพูดหลายครั้งแล้วว่า ผมอยากให้ ลงไปดูนะฮะว่าต่างจังหวัดเนี่ยมันมีรถโดยสารขนาดใหญ่ไหม
ครับ อืม
ฮะ อยุธยาสิงห์บุรีอ่างทองชัยนาทนครสวรรค์ นะครับสุพรรณบุรีราชบุรีนครปฐมเนี่ยฮะคุณภาพมันต่ำลง
อืม
อืม
ครับผม
มันอยู่ที่ใครฮะ
พอเห็น
พวกเราพร้อมที่พัฒนาแล้วรถใหม่นะฮะเมื่อ
<chuckles> ครับ
4-5 ปีเนี่ยฮะ
ครับ
ไม่มีการทำรถใหม่เลยรถมันก็จะเก่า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 เพราะว่าเงินจะเติมน้ำมันยังไม่มีเลยเนี่ยมันจะพัฒนาได้ยังไงครับ
ครับ
ครับ
อืม
โอ้โหเรื่องนี้อาจจะต้อง รอกันอีกนานเลยนะฮะว่ามันจะมีการเข้ามาช่วยเหลือยังไงแล้วก็มันจะมีหน
ครับ แก้ไขยังไง
คือคุณผมว่าไม่นานนะฮะ
ทางออกยังไงเนี่ย ฮะนานไหมฮะ
ครับ
ไม่มีเขาไม่มีไม่นานนะเพราะว่าถ้าเขาไม่มีเงินเติมเขาก็หยุดเขาไปเรื่อยๆฮะ
ฮะ
มันไม่นานต้องจบแล้วฮะ
คือที่ผมบอก
บอกนานคือว่ามีเข้ามาอุ้มมาช่วยเหลือเออ
การเข้ามาอุ้มมาเยียวยาหรือมาช่วยอะไรแบบนี้ไม่งั้นมันเดือดร้อนกันไปหมดจริง
ผมไม่ได้ถือว่าเยียวยาหรืออุ้มนะฮะ
ครับ
รัฐต้องทำตามที่รัฐ พิจารณามา
อืม
ซึ่งเราเนี่ยไม่ได้เห็นชอบด้วยนะอัตราเนี่ยมันยังต่ำอยู่
ครับครับ
แต่ตอนนี้นะทุกคนเดือดร้อนหมด
ครับ
ทุกคนเดือดร้อนหมดตัวผู้ประกอบการก็เดือดร้อนเราก็เดือดร้อน
อืม
นะครับ แล้วผู้โดยสารก็เดือดร้อนเราก็ประคองว่าโอเคให้มันอยู่กันได้หมดให้มันหมดวิกฤตก่อน
อืม
ประเทศชาติมันเดินได้แล้วเราค่อยมาว่ากันอีกทีว่ามันสมควรจะเป็นเท่าไหร่
คือเรื่องของเรื่องตอนนี้มันเป็นเรื่องของเวลาด้วยที่ทางสมาคมเนี่ยรอไม่ได้ถูกไหมฮะเพราะว่ายิ่ง
ครับ
ดำเนินการช้าเนิ่นช้าไปเนี่ยก็จะทยอยปิดกันลงไปเรื่อยๆถูกไหมฮะประมาณนั้น
ครับ
อืม
ใช่ฮะใช่ฮะก็ต้องเป็นอย่างนั้นนะครับ
ครับ ครับให้
ก็เดือนนี้ก็มีอย่างที่บอกนะวันนี้ก็มีข่าวอีกบอกว่าที่รถแดงที่เชียงใหม่
ฮะ
ก็หยุดเดินรถไปอีกแล้ว
อืม
ทั้งหมด 2,000 กว่าคันเนี่ยเหลือวิ่งแค่1,000
อืม
กว่าคันแค่นั้นเอง
ครับ แล้ว
ฮะมันก็เห็นกันอยู่อย่างเงี้ยฮะ
ครับเป็นกำลังใจให้นะครับคุณพิเชษฐ์ครับ
ครับ
ขอบพระคุณครับ
ครับขอบพระคุณครับจริง
ครับใช่ครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ๆเห็นภาพเลยคุณผู้ฟังเป้งว่า จะปิดไป